ช่วง Crispy and Trendy กรอบอร่อยทันสมัยใช้โกกิครับ
ขนมเบื้องญวน วิธีทำ ใส่แป้งประกอบอาหารตราโกกิลงในภาชนะ ตามด้วยแป้งมัน ผงขมิ้น น้ำ น้ำปูนใส คนผสมให้เข้ากัน นำเข้าแช่เย็น เตรียมไว้ ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ ใส่สามเกลอ ผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่เนื้อกุ้งสับ ผัดให้เข้ากันพอสุก ใส่มะพร้าวขูดขาว ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย เกลือไทย ผัดให้เข้ากัน ใส่สีผสมอาหารสีส้ม ใบมะกรูดซอย ผัดให้เข้ากันอีกครั้งแล้วปิดไฟ ตักใส่ภาชนะเตรียมไว้เป็นหน้ากุ้ง ใส่ไข่ไก่ลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำมันพืช กะทิ คนผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้ ทาน้ำมันพืชพอเคลือบภาชนะ ใส่ส่วนผสมแป้งที่เตรียมไว้ เกลี่ยให้ทั่วภาชนะ พอแป้งเริ่มสุก ใส่ส่วนผสมไข่ไก่ที่เตรียมไว้ กรอกให้ทั่วแผ่นแป้ง พอสุกใส่ถั่วงอก หน้ากุ้งที่เตรียมไว้ เต้าหู้เหลือง ไชโป๊หวานสับ ถั่วลิสง และต้นหอมซอย ห่อจัดส่งให้สวยงาม จากนั้นเติมน้ำมันพืช ทอดต่อจนเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จัดขนมเบื้องญวนใส่ภาชนะ รับประทานคู่กับน้ำจิ้มอาจาด พร้อมเสิร์ฟค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ กรอบอร่อยทันสมัยใช้โกกินะคะ